สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาอยู่ผมช่องรักเกมนะวันนี้ผมก็จะมาอธิบายอัปเดตเกี่ยวกับเกม Rise of Eros กันนั่นเองนะครับตอนนี้มันก็จะมีกิจกรรมกับอัปเดตมาคู่กันนะครับภายในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะฮะก็จะเป็นในเวอร์ชัน 1.1.3 นั่นเองนะครับจะอัปเดตในเวลา 10 นาฬิกานะครับก็คือ 10 โมงเช้านั่นแหละแล้วก็มีเวลาในการอัปเดตก็คือประมาณ 5 ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็ต้องรอหน่อยนิดนึงนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ข้อแรกเลยก็จะมีหอคอย Skybase นะครับในด่าน Challenge ลุยหอนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมนะฮะประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็คืออัปเดตปุ๊บเอามาให้เล่นปั๊บเลยนะฮะไอตัวหอ Skybase นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการจะเล่นหออันนี้ก็คือต้องผ่านด่านเนื้อเรื่องนะฮะด่านเนื้อเรื่องก็คือด่าน normal ของตัวเกมนี้นะฮะในด่านที่ 3-5 นั่นเองนะครับในการเล่นนะครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Stamina ในการผ่านหอใดๆเลยนะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยชนะนะครับท่านผู้ชมก็ได้เป็นของรางวัลเลยแต่ว่าถ้าแพ้ก็เล่นได้เรื่อยๆครับไม่เสียพลังงานนั่นเองนะครับหอคอยก็มี2ประเภทด้วยกันนะฮะได้แก่ชั้นปกตินะชั้นปกติเนี่ยก็จะเอาไว้ฟาร์มรางวัลปกติฮะแต่ว่าก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะเป็นชั้นที่เป็น challenge นะครับก็อันเนี้ยรางวัลจะดีกว่าแน่นอนนะฮะแต่ว่าความยากเนี่ยก็จะยากแบบทวีคูณคล้ายๆตัว Nightmare ของ กิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะยากแบบประมาณนั้นเลยนะครับยากแบบหูดับตับไหม้นะฮะเมื่อกี้ที่พูดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องหอ Skybase นะครับเรามาดูอัปเดตต่อไปนะอัปเดตต่อไปเนี่ยเป็นการแก้เรื่องห้องน้ำหอมนั่นเองนะครับก็คือไอ้ห้องที่เอาไว้โถมน้ำหอมใส่ตัวละครที่เราชื่นชอบนั่นเองนะครับก็จะมีอัปเดตมานะครับก็อัปเดตหน้าตาห้องนะครับจะเป็นตัวละครแทนที่จะเป็นตามชุดนั่นเองนะครับปรับ status ที่จะได้รับค่าสนิทถึงชั้น 1 2 3 นะครับ แล้วก็ตัวไอ้ห้องน้ำหอมนะครับจะถูกแบ่งเป็นแบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษนะครับห้องธรรมดานะครับจะเข้าได้ต่อเมื่อผู้เล่นนั้นมีตัวละครนั้นนะครับอย่างน้อย1ตัว ส่วนห้องพิเศษเนี่ยจะได้ต่อเมื่อมีชุดนั้นนะฮะ ก็คือ ชุดกับตัวละครนี่คือตอนนี้ก็แยกกันนะฮะในวันที่ 10 นี้นะก็คืออัปเดตมาพร้อมกันนะครับ status ที่จะได้รับนะครับก็จะส่งผลถึงตัวละครนั้นๆสมมุติท่านผู้ชมเนี่ยอัพน้ำหอมอัพความค่าสนิทอะไรประมาณนั้นอันนี้ตามที่เข้าใจนะครับ ถ้าอัพความค่าสนิทให้ตัวละครเนี่ยนะครับตัวละครที่เป็นสมมติตัวละครคาเทล่าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอัพความสนิทให้กับตัวคาเทล่าทุกตัวที่ชื่อคาเทล่าเนี่ยก็จะได้รับ stat จากตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวน้ำหอมครับจะถูกปรับเป็นขั้น 1 ทั้งหมดนะครับ ไปใช้แบบค่าสนิทแทนนะฮะตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับน้ำหอมนะครับ ให้ไปอยู่ในระดับเวล 1 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คืนตัวน้ำหอมให้นะครับในจดหมายนั่นเองนะฮะก็คือใครที่เคยเทน้ำหอมไปเนี่ย ก็ยังได้คืนมานะท่านผู้ชมนะครับ ก็เอาไปอัพค่าสนิทแทนได้นะฮะ เรามาเรื่องที่ 3 กันดีกว่านะครับ เรื่องที่3เนี่ยสำคัญที่สุดในตระกูล 3 เรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนภายในเกมนั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ รางวัลประจำวันเนี่ยปกติเวลาท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ครบนะฮะจะได้ 10 เพชรนะครับ หลังจากที่รับรางวัลครั้งสุดท้ายเนาะ ครั้งเนี้ยมันก็จะปรับเป็น 60 เพชรเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ 3 วันเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเปิด scroll ผมเรียกว่า scroll หรือว่าตู้ก็ได้นะ สามารถเปิดได้ 1 ครั้งนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือเพิ่มของรางวัลประจำสัปดาห์นะฮะ นะครับ อย่างต่อมาก็คือของรางวัลสัปดาห์เนี่ยอันที่ 4 นะครับ เพิ่มเพชรฟ้าเนี่ยจาก 30 เป็น 60 นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ 6 เนี่ยขออภัยครับ อันที่ 6 นะครับของสัปดาห์เนี่ยจะเพิ่มเพชรฟ้าจาก 50 เป็น 60 เหมือนกัน นะครับ ก็คือเพิ่มให้เพชรเนี่ยมันมากขึ้นนะฮะต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือแก้ไขบั๊กนะครับ ใครที่แบบใส่ไป3ธาตุแล้วมันไม่ได้ดาวอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ เขาปรับให้แล้วนะฮะ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมอัปเดตประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 10 นะครับ เวลา 11 นาฬิกานะครับ อัปเดต 5 ชั่วโมงนะครับ อัปเดต 3 เรื่องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาสรุปเนาะ เรื่องแรกก็คือเป็นหอนะครับ สามารถลงหอได้ 2 หอด้วยกันนะฮะ ได้แก่หอธรรมดา แล้วก็หอ challenge นะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นแก้เรื่องน้ำหอมนะครับ ให้ปกติจากน้ำหอมเนี่ย เปลี่ยนเป็นระบบค่าความสนิทนั่นเองครับ อย่างที่3นะฮะก็จะแก้เกี่ยวกับ quest ประจำวันประจำสัปดาห์ แล้วก็ในเนื้อเรื่องความยากเนี่ยจะปรับเป็น 10 แทนที่จะเป็น 3 ครั้งต่อวันนะฮะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ